เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้แล้วนะครับอ่าในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเครื่อง server proxmox ของผมนะครับก็คือในวันนี้มันมีอาการที่ว่ามันบูตไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆปกติผมจะทำการเปิดผ่าน Workaround มานะครับเพื่อให้เครื่องเปิดทำงานแต่ในวันนี้เครื่องของผมมันไม่สามารถเชื่อมต่อกับ network ได้ผมก็เลยยกไอ้เจ้าเครื่อง proxmox เครื่องนี้นะครับขึ้นมาเพื่อมาดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่า เครื่องนี้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาแรมออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไปทีละช่องนะครับเพื่อนๆ อ่ะตอนนี้ผมถอดแรมออกไปหนึ่งสล็อตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องจะติดหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูกันนะครับว่าภาพจะออกไปที่ โอ บี เอส หรือเปล่านะครับ อ่ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนเห็นว่าที่อ่าหน้าต่างหน้าจอก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนแล้วก็ตอนนี้ภาพได้ขึ้นไปที่อ่า โอ บี เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมสันนิษฐานว่าอ่าอาจจะเป็นที่แรมตัวนี้ ไม่สล็อตแรมตัวนี้ก็แรมตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ชัดว่า มันเป็นที่แรมหรือว่าเป็นที่สล็อตแรมนะครับ ก็คือตอนนี้มันแจ้งว่า alert ที่แรมนะครับ channel แรมอ่าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเพื่อนจะต้องรันอ่า system ที่เป็น Proxmox นะครับเดี๋ยวจะต้องขึ้นหน้า ไอ พี Proxmox แต่มันขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองแก้ดูก่อนนะครับ โอเคถอดปลั๊ก เสร็จแล้วคลายไฟนะครับ โอเคตอนนี้ผมคลายประจุไฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนสล็อตแรมดูนะครับ อ่ามีการทดสอบด้วยว่ามีไฟติดอยู่หรือเปล่า แล้วจะลองเปิดดูนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วเราก็ดูที่หน้าจอไปด้วยกันเลยนะครับ อ่าขอโทษทีนะครับผมลืมเสียบไฟ อ่าโอเค แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ อ่าโอเค ภาพมาอีกแล้วนะครับ ภาพส่งไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า System จะขึ้นมาหรือเปล่า อ่าตอนนี้ System เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Proxmox วี อี นะครับเพื่อนๆ ผมจะทำการเช็ดแรมดูก่อนนะครับ โดยใช้ยางลบของเรานะครับ มาทำการลบดูนะครับ โดยลบคราบออกไซด์ออกจากแถบอ่าที่เป็นหน้าสัมผัสของแรมออกนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ที่สล็อตที่สองกลับไปที่เดิมนะครับ ครั้งที่เราแก้ไขในส่วนของแรมแล้วนะครับ ภาพมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูว่าจะบูตอ่า Proxmox หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะขึ้นแจ้งเตือน อ่าขึ้นแจ้งเตือนแรม อ่าเดี๋ยวจะ โอเค ผมจะลองถอดแบบนี้ สลับช่องสล็อตนะครับ แบบนี้ ใส่เป็น หนึ่งคู่สี่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเปิดได้ไม่ได้ อ่าตอนนี้ผมใส่ที่ หนึ่งคู่สี่นะครับเพื่อนๆก็ สามารถรันระบบปฏิบัติการขึ้นมาได้นะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็สามารถเปิดเครื่องของผมขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ในตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นที่แรมหรือว่าเป็นที่สล็อตแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานกันไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่มีแรม spare ที่จะนำมาทดสอบในสล็อตแรมนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็มีเพียงแค่สองตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เป็น server proxmox ของผมมันไม่ทำงานนะครับใครที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมีอาการแบบผมนะครับ ในประการแรกก็คือเครื่องที่มีการ์ดจอนะครับ อาการจอดำแบบนี้อาจจะเป็นที่การ์ดจอหรือว่าแรมนะครับ ให้เราถอดการ์ดจอออกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ที่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการต่อภาพที่ DisplayPort ของ Onboard แทนก็แล้วกันนะครับ เพื่อมาทดสอบดู หากภาพมาก็แสดงว่าที่การ์ดจอ หากภาพยังไม่มาก็ให้มาที่ทดสอบที่แรมต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีการ์ดจอก็ทดสอบแรมแบบผมไปเลยนะครับเพื่อนๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ